สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้ลุงเนกพาเที่ยวก็กลับมาอีกคลิปแล้วละครับ เป็น คลิป ที่ ชายหาดเจ้าสำราญครับ ชายหาดเจ้าสำราญ อยู่ที่ตำบล เจ้าสำราญ อำเภอเมืองจังหวัด เพชรบุรีครับ ชายหาดสวยงามที่ใกล้ๆกรุงเทพของเรานี้แหละครับ ชายหาดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีตำบลเจ้าสำราญ เป็นชายหาดที่สวยงามครับ
เอาหน้ากากกูไหม
เดินทางจากกรุงเทพ
เออ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
มหานครหรือจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดเพชรบุรีก็เดินทางไม่ไกล วันนี้ก็ เป็นโอกาสอันดีแล้วครับที่จะแนะนำ ให้ทุกๆท่าน มาเที่ยวกัน ที่จังหวัดเพชรบุรีชายหาด เจ้าสำราญครับ สวยๆหาดทรายหาดทราย
เอออย่างเงี้ย
ก็สวย ระดับหนึ่งครับ หาดทรายไม่ถึงกับ
ฝั่งนู้นหน่อย
ทรายที่ขาวละเอียดมากเท่าไหร่แต่ก็ เหมาะสมที่จะพา ลูกๆหลานๆไปเล่น
อย่างนี้ถึงจะนั้นเนาะ
ทรายกัน
นั้นถ่ายไกลไปเราถ่าย
น้ำก็ใสครับ ใสระดับหนึ่งเลยแหละแต่ก็ พูดถึงความใสก็สู้ ชายหาดหัวหินไม่ได้ครับ
ได้แล้ว
หัวหินน้ำจะใสกว่าอันนี้ก็ใสระดับ
แนวกันคลื่นก่อน
ชะอำครับพอๆกับชะอำ หาดทรายก็พอๆกับชะอำแต่พื้นที่ที่จะ
ตกได้แล้วมั้ง
เล่นทราย
ตกได้แล้วมั้ง
พาลูกพาหลานมาเล่นทรายเนี่ย
ปูจาก ตา
พื้นที่ชายหาดมันจะเยอะกว่า และผู้คนจะไม่เยอะเท่าชะอำ ผู้คนจะน้อยแล้วก็ อาอากาศจะดี ผู้คนน้อยอากาศดีครับตรงนี้ น่าพาลูกพาหลานมาเล่น น้ำทะเลเล่นน้ำทะเลเสร็จก็ไปหากิน ปูกินอาหารทะเลกินหอยกิน อา อาหารทะเลกันครับมีร้านอาหารทะเลบริการเยอะแยะเลย
เอาไม่ได้ไม่ต้อง
ถ้าใครจะม
เดี๋ยว
ไปอยู่ข้างหลัง
าพักผ่อน
อยู่หน้า
อนอนค้าง คืน
เซลมาทางนี้
ก็ มีห้องพักบริการโรงแรม บริการ หลาย หลายที่ครับ แถวนี้มี ห้องพักบริการหรือจะมากางตรงกางเต็นท์ มีเอาเต็นท์มาเองก็มีที่ สำหรับกางเต็นท์ให้ บริการ มีที่จอดรถ สำหรับนักท่องเที่ยว ก็เยอะมากครับ มีจุดจอดรถไว้บริการพอสมควร บรรยากาศสวยดีครับ
สดชื่นกว่า
ชายหาด
ไม่งั้นก็จะหน้าทู่ๆ
เจ้าสำราญ มาชายหาดนี้
เรียกกันมา
มาที่เพชรบุรีนี้ เราก็สามารถจะเดินทางไป
ไปเรียก
ท่องเที่ยวกันต่อที่ชายหาด ชะอำหัวหินอย่างเงี้ยครับ หรือเลยไปหน่อยก็ จะไปเที่ยว เลยไปประจวบ
อยู่ในรถ
แล้วแต่ เราหาจุดท่องเที่ยวกัน แต่ผมขอแนะนำ วันที่ผมมาเที่ยวนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นวันที่พายุ เข้าทางภาคอีสานภาคเหนือแล้วครับ ภาคอีสานภาคเหนือกำลังน้ำท่วม ที่โคราชอย่างเงี้ยโคราช ชัยภูมิ ลพบุรีอย่างเงี้ยครับ และ กำลังน้ำท่วมเลยครับฝนตกหนักน้ำท่วมแต่ทางภาคใต้อากาศกำลังดีฟ้ามืดครึ้ม ฟ้าครึ้มแดดไม่ ไม่มี ช่วงเช้านี่ผมเที่ยวอย่างสบายเลยผมเที่ยวที่ ชะอำชะอำแล้วไปต่อที่หัวหิน แล้วก็มานั่ง ทานอาหารทะเล นั่งทานอาหารทะเลที่ชะอำ ครับแล้วก็เลยมาหาด เจ้าสำราญ ครับ เลยมาหาดเจ้าสำราญ ช่วงเช้านี่อากาศดีมากเลยครับ ลมเย็น สบาย แต่ช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็ประมาณบ่ายสองโมงอะครับก็มี ฝนมา ก็ได้เลิกจาก ชายหาดชะอำ เลิกนั่งจากชายหาดชะอำ ก็ฝนมามาแรงมากเลยครับตกหนักมากเลย ฝนตกหนักมากเลยก็เลยเดินทางจาก ชายหาดชะอำ วิ่งจะกลับบ้าน ที่จังหวัดสมุทรสาคร ระหว่างทาง ฝน ก็ ไม่ตกแล้วฝนหยุดแล้ว ก็เลย แวะที่ ชายหาดเจ้าสำราญ ก็มาดูไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยแวะมา ก็เลยแวะมาดูความสวยงามของ ความสวยงามของชายหาด เจ้าสำราญ ก็แวะมาครับก็ ถูกใจสวยงาม สวยงามแล้วก็หาดทรายก็น่าพาลูกพาหลานมา ก่อเจดีย์ทรายหรือ เล่นทรายกัน ก่อเจดีย์ทรายสร้างบ้านทราย
ทำให้ลงมาเหรอ
ขุดทรายเล่นหาอะไรมา ให้ลูกให้หลานมาเล่นมานั่ง
แต่วิวมันไม่ค่อยสวยนะ
เออ
กินลมชมวิว
คิวแค่นี้แหละไม่ค่อยสวย
สวยๆก็เลยแวะมา
ไม่ถ้ามาเล่นอ่ะโอเคแต่ถ้าเป็นวิวมันไม่สวยเหมือนชะอำ
ใช่
พูดถึงความสวยงามก็สู้
ชะอำเนี่ยวิว
ถ่ายตรงไหนดี
หัวหินไม่ได้ครับหัวหินนี่สวยจริงๆ
มีแค่นี้เลย
ทรายขาว สะอาด หัวหินนี่ พอ พอนั่งสักพัก ให้ลูกชาย นั่งดีดกีตาร์ได้สองสามเพลงฟ้าก็มืดครึ้มไล่เรามาอีกแล้วละครับจากชะอำ เราวิ่งมาก่อน พายุ มาก่อนฟ้า
นั่งดีดกีตาร์หน่อยไหมนั่งดีดกีตาร์หน่อยไหม
พายุก็ ไล่ ตามเรามาถึง ชายหาด เจ้าสำราญ เราก็เลย ได้ กลับขึ้นรถ เดินทางกลับที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขากลับนี่ก็ ฝนตกตลอดทางครับ มันไล่เรามาเรื่อยๆเรื่อยๆ บางจุดก็ดักทางเรา บางจุดก็ดักทางเรา ขากลับก็ วิ่งใจเย็นๆนะครับขับรถหน้าฝน เราต้องวิ่งแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับ หน้าฝน ก็วิ่งทางกลับก็มาทางถนนพระรามสองนะครับ ถนน ที่เส้นนี้วิ่งยากมากเลยถนนพระรามสอง เราต้องใจเย็นๆครับขับรถขับลา ขับรถไป ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เป็น แฟนคลับที่ติดตามลุงเนกพาเที่ยว ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ลุงเนก พาเที่ยว ถ้าลุงเนกมีโอกาส ก็จะพาทุกๆท่านไป เที่ยว ที่ต่างๆ จะหามุมสวยๆวิวสวยๆถ่ายมาให้ ทุกๆท่านได้ชมเพื่อเป็น แนวทางที่จะพาที่จะพาลูกพาหลานไป เที่ยว บางคน ก็ยังไม่เคยไปบางคน ไปแล้วก็อย่าลืม เขียนข้อความมา ขอบคุณทุกท่านครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาติชมได้นะครับลุงเนกพาเที่ยว ยินดีที่จะไปปรับปรุงให้ คลิปมี สาระ ขึ้นมา สาระ การเรียนรู้นี่ครับ จะทำให้คลิปของลุงเนกพาเที่ยวเป็นคลิปที่น่าติดตาม น่าชม ครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับคลิปนี้ ก็ แค่นี้ครับ สวัสดี